ไม่ค้านสายตา รับรางวัลใหญ่หลังย้ายมาช่องคู่แข่ง รู้จักแจ็ค ศรีสุภางค์ ผู้ประกาศชื่อดัง หลังตัดสินใจโบกมือลาช่องเจ็ด เป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศมากความสามารถของวงการข่าวอีกหนึ่งคน สำหรับแจ็ค ศรีสุภางค์ ธรรมาวุธ อดีตผู้ประกาศข่าวฝีมือดีของช่อง เจ็ด เอช ดี ที่ตอนนี้เธอย้ายมาอยู่ช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดวันนี้ สิบสี่ กันยายน มีรายงานว่า แจ็ค ศรีสุภางค์ ธรรมาวุธ ผู้ประกาศข่าวสำนักข่าววันนิว ได้รับรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมจากการประกาศผลรางวัลนาคราชครั้งที่ สิบสี่ เป็นอีกคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างแจ็ค ศรีสุภางค์ ธรรมาวุธ ผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี และยังได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสดอย่างเจาะประเด็น นอกสถานที่เมื่อครั้งที่เกิดอุทกภัยในประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมต่อความสามารถของเธอ โดยแจ็ค ศรีสุภางค์เริ่มแรกทำงานเป็นทนายความที่สำนักงานกฎหมาย เอ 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 Law Office ต่อมาเป็นผู้ประกาศข่าวที่ช่องเจ็ดสี ช่วงแรกอ่านข่าวภาคเช้า รายการเช้าด่วนเด็ดเจ็ดสี เด็ดข่าวดึก ถัดมาเป็นนักจัดรายการวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง วี อาร์ วัน ก่อนที่ล่าสุดเพจ เจ็ด เอช ดี Society เอฟ ซี เจ็ด ได้ประกาศข่าวที่น่าใจหาย เมื่อแจ็ค ศรีสุภางค์ได้ตัดสินใจโบกมือลาช่องเจ็ด ซึ่งได้ระบุข้อความว่า แอดสายฝันแจ็ค ศรีสุภางค์ ธรรมาวุธ ผู้ประกาศข่าวมากความสามารถช่อง เจ็ด เอช ดี ได้ตัดสินใจโบกมือลาช่อง เจ็ด เอช ดี ย้ายบ้านหลังใหม่ปักหลักช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยสิ้นสุดวาระการเป็นพนักงานผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี วันที่ สิบหก เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง แอดสายฝันขอให้คุณแจ็คโชคดี ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานและมอบความสุขให้กับพวกเราชาวเจ็ดสีนะคะ ปลอ แอดสายฝันกลับมาแล้วนะคะ หลังจากพักร้อนไป วันนี้มาดึกหน่อย ฝันดีค่ะ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริงแจ็ค ศรีสุภางค์ ผู้ประกาศข่าวดัง หลังตัดสินใจโบกมือลาช่องเจ็ด โดยเธอนั้นเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่จังหวัดตรัง ปัจจุบันมีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนั่นเอง